สวัสดีครับทุกๆคนนะครับผมถ้าในโลกโซเชียลแล้วก็ Facebook YouTube Twitter ไอ้เหี้ย Google Gmail อะไรเยอะแยะมากมายนะฮะก็ทุกอย่าง ไลน์เลยอะไรนะ ก็เยอะมากครับผมก็คือวันนี้จะมาแนะนำเพจนะครับผม อ๋อณที่นี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะที่ผมลงชื่อว่าคลิปเด็ดนะครับผม ก็ต้องขออภัยด้วยนะบางทีก็คนอาจจะว่าตั้งชื่อซะน่าดูเลยเฮีย แต่มาดูคลิปเฮียอะไรมาแนะนำเพจเลยนะ ก็คือไม่แนะนำเพจนะครับแนะนำเพจอย่างเดียวไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็คืออยากจะบอก อยากจะขอนำเสนอนะบอกตรงนี้คือผมคือผู้ดูแลนะครับผมผู้ดูแลเพจนี้นะ ไม่ใช่เจ้าของอะไรนะแต่ว่าผมคือผู้ดูแล ก็คือจะมาแนะนำเพจเกี่ยวกับ เพจตัวนี้คือเรื่องเป็นเพจที่ขายของนะครับผมขายของราคาถูกถูกมากๆนะถูกมากจริงๆ เหมือนเช่นว่าสายชาร์จนะครับผมพวกอุปกรณ์อะไรคอมพิวเตอร์ต่างๆมากมายแล้วก็ ยังจะมีอีกเยอะนะผมยังมีอีกเยอะไม่ใช่มีแค่นี้นะครับจะมีอีกเยอะเลย สำหรับเพจ โคตรถูก นะครับผมต้องขอไปด้วยนะพูดคำหยาบแต่ไม่ได้หยาบนี่ชื่อเขาจริงๆ นี่คือชื่อของเพจจริงๆนะครับผม เออ ก็พูดไม่ถูกไว้อะไรวะ ก็สำหรับเพจนี้ก็เพิ่งเปิดได้ไม่นานนะผมเปิดได้ไม่นานสำหรับใครที่แบบว่าสนใจแบบว่าอยาก จะ ซื้ออะไรหรือว่าไม่ซื้ออะไรก็ คลิกเข้ามาดูกันหน่อยนะ ดูไปงั้นแหละ เออ ก็เข้ามาถูกใจมาติดตามได้นะติดตามไว้ได้นะครับผมเพราะว่ามันยัง บางครั้งเราอาจว่ากูจะซื้อทำเหี้ยอะไรเนี่ยแผงทัชเพจเนี่ยทัชเพจเนี่ยกูซื้อทำเหี้ยอะไรมันติดอะไรก็ไม่ได้ ก็มาติดตามเอาไว้นะครับผมเพราะว่ามันยังมีอีกเยอะยังมีเยอะไม่ใช่แค่ว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อย่างเดียวนะก็ยังมี อะไรคอมพิวเตอร์ไม่ใช่คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะโน้ตบุ๊กทุกรุ่นนะครับผมทุกรุ่นทุกยี่ห้อแล้วก็พวกสินค้าไอทีต่างๆมากมาย นะเสร็จแล้ว อยากให้ทุกคน เข้ามาติดตามหรือว่าถูกใจในเพจนี้เยอะๆนะครับผม ถ้าใครเข้ามาถูกใจหรือติดตามเยอะๆเนี่ยก็เป็นว่าขอบพระคุณมากๆนะครับผมตอนนี้ก็168คนนะก็ขอบพระคุณมากที่เข้ามาถูกใจให้กับเพจตัวนี้นะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะบางคนบอกว่าเฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย มาให้กูดูอะไรเพจ ก็เป็นอีกวิธี ในการสื่อหรือโฆษณาของทางเพจนี้หรือผมนะครับผมเป็นการโฆษณาแบบว่า กวนตีนเลยก็ได้นะครับผมเพราะว่าคลิปตัวนี้ก็จะพาลง YouTube หรือว่า Facebook หลายจุดแล้วครับผมเพื่อให้คนได้เห็น อะไรประมาณนั้น แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมโทรศัพท์ใครดัง อ๋อ ก็ลืมพูดไปนะขอทิ้งท้ายเอาไว้นิดนะ คือบางคนอาจจะว่าเฮ้ยนั่นมึงหลอกหรือเปล่าวะของอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเหมือนทุกคนคงจะโดนนะแบบว่า สั่งอีกอย่างได้อีกอย่างใช่ป่ะ แต่นี่คือผมบอกเขาบอกว่าผมกล้ารับประกันนะผมไม่ได้มีการหลอกหรือว่าหลอกลวงอะไร ต่างๆนะของจริงนะได้ไปคุณเห็นยังไงก็ไปอย่างนั้นนะผมเพราะ ผมลงเบอร์ติดต่อหรือว่าที่อยู่ที่ชัดเจนนะครับผมราคาก็ส่งทางไปรษณีย์ผมก็คือปลอดภัยทั้งผู้รับแล้วก็ผู้ส่งครับผม มั่นใจได้100%อันนี้ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ต้องขออภัยผู้ ที่ ผิดหวังกับคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ